อ่ะ มา
อะไรนะ
เดี๋ยวเรามาดูเด็กลอยน้ำแบบไม่ต้องว่ายน้ำครับ
ดูนะเนี่ยเนี่ยลึกลึกมาก
นอนอยู่เฉยๆก็ลอยได้ครับเดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้มัน
เนี่ยครับ คือไม่ต้องว่ายเลยครับนอนอยู่เฉยๆก็ลอยได้ คือเราจะเห็นแต่คลิปแม่ชีลอยน้ำครับ เนี่ย ลอยอยู่ไงครับ ลอยแบบไม่จมแล้วก็ไม่ต้องว่ายน้ำด้วยเออ
เอาเลยนะ
เอาเลย นี่ครับเทพ เนี่ยครับความสูงก็เทียบเท่ากับตึกเจ็ดชั้นเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับน้ำตก ที่นี่ น้ำตกทานทิพย์นะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์ เนี่ยลอยแบบ แบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นครับ ลอยบนน้ำครับผม
เมื่อกี้ขาเข้ามันโดนน้ำใส่หูแล้วมันออก